วันนี้อาตมาพระอาจารย์โกสยจันทวิโชก็มาถ่ายปาช้าของบ้านแสงนภานายเ้ววันนี้ก็เป็นปาช้าที่ห้าก็าจะให้ดูบรรยากาศข้างในอย่างช,าชัดช้าชัดชัดอ๋ันนี้ก็คือเป็นเตาเผาศพนะเ,เวลานี้ก็เป็นเวลาที่บรรยากาศก็มืดสนิทมืดสนิท ก็จะให้มาดูบริเวณรอบๆของปา่าช้าแต่ละที่ในประเทศไทยเป็นการชมป่าช้าทั่วไทยเราก็จะมาดูป่าช้าของทางภาคอีสานแต่ละพื้นที่ที่ไม่ได้อยู่ในวัดนะไม่ได้อยู่ในวัดวันนี้ผ้าจารย์ก็จะนำเข้าไปข้างในว่าเออข้างในนี้เป็นยังไงบ้าง บางทีภาพมันอาจจะไม่ชัดหรือ,อยังไงหรือว่ามันใบเกินไปก็ขออภัยญาติโยมก็จะให้ดูโอ้โหแม้แต่สารพรัะภูมิก็มาอยู่ที่นี่เราก็จะให้ดูบริเวณนะไม่ใช่ว่าไม่น้อยเลยนะนี่โยมมาง่ายดีคือมันเยอะมากเลยก็น่าจะมีอยู่ประมาณสักหก้าสิบวหรือ60กสิบัวนี่แหละ เราก็เข้ามาข้างในเพื่อให้ญาติโยมได้ดูบรรยากาศข้างในอย่างช้าๆหลายคลิปแล้วที่บางทีก็ถ่ายไปแล้วมันใวเกินไปก็เลยอยากให้ได้ดูบรรยากาศของป่าช้าแต่ละที่วันนี้อาตมาก็เข้ามาข้างในเพื่อให้ดูว่าข้างในนี้เป็นยังไงบ้างตรงนี้เป็นป่าช้าเก่า ปาช้าเก่าที่สมัยก่อนเนี่ยคนโบราณมักจะเอามาฝังไว้แต่ปัจจุบันนี้ก็คือเป็นป่าช้าที่เรียกว่าสมัยใหม่แล้วางอสารก็จะเอาโกรธเอาอะไรมาเพื่อจะมาให้พวกญาติโยมเนี่ยเก็บไว้ก็จะให้ดูจอมปวกดูสถานที่ข้างบนด้วย อย่างช้าไปเรื่อยๆก็ให้ญาติโยมได้เห็นกันว่าบรรยากาศตอนค่ำคืนอันเงียบสงัดของป่าช้าแต่ละที่ว่ามีลักษณะแบบไหนบ้างคือญาติโยมจะได้เห็นกันอย่างชัดๆแบบไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนี่นี่คือป่าช้าจริงนะโยมมาง่ายดีก็คือให้ดูบริเวณข้างบน ก็รับชมไปเรื่อยๆนะโยมมาง่ายดีก็คือจะให้ดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง <c oughs> ป่าช้าแต่ละที่นี่จะไม่เหมือนกันเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งเอกลักษณ์ก็ไม่คล้ายกันเพราะว่าบางที่ก็อาจจะเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันก็แล้วแต่ที่นี่ก็คือที่เขาก็เอาของต่างๆเนี่ยมาทิ้งไว้ อืมแบบว่าเป็นสารประภูิที่เขาไม่ต้องการแล้วเอามาทิ้งไว้ก็ให้ดูรอบๆนะแบบช้าใจเย็นอืมเพื่อให้ชัดเจนก็บางทีกล้องมันไม่อาจจะชัดมากเท่าไหร่ก็ต้องขอภัยญาติโยมเพราะว่ามันก็ได้แค่นี้แหละโยม เราก็เดินบริเวณรอบๆสถานที่ต่างๆบางคนก็อยากว่าอยากจะดูเข้าข้างในว่าเป็นยังไงแต่ตมาก็จะพาไปดูไปรับชมไปเห็นว่ามันเป็นยังไงบ้างข้างในบางทีอาจจะเดินเร็วหน่อยนะเพราะว่าหนึ่งเออตกหลุมก็จะให้ญาติโยมได้ดูบรรยากาศข้างในอืม ว่าเป็นยังไงบ้างสภาพนี่คือกอไม้ไผ่ก็ปัจจุบันนี้ก็เป็นที่ญาติโยมมาหาไผ่มาหาหน่อไม้ไผ่คนสีสารส่วนมากจะไม่ค่อยกลัววิญญาณมากเท่าไหร่หรือพูดผีปีศาจเท่าไหร่แต่ว่าเขาก็ให้ความจริงใจเพราะว่าหนึ่งมันก็เป็นญาติผี่น้องที่ได้เสียชีวิตไป ก็จะให้ดูไปเรื่อยๆว่าในบรรยากาศข้างในว่าเป็นยังไงแต่เป็นสุขสารที่แปลกเอาเรื่องนะเพราะว่าที่นี่มีสารพวกภูมิเยอะเอาเรื่องพอสมควรก็จะให้ดูบรรยากาศนะง่ายดีดูไปดูไปก็ทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่าสภาพแต่และ ป้าช้าในประเทศไทยเนี่ยที่อ,อาจารย์นี่ได้พาพวกญาติโยมได้มาเห็นมาสัมผัสว่าคนเราครั้งหนึ่งเกิดมาก็ต้องตายเราก็คงต้องมีความดีความงามสิ่งที่เราทำในชีวิตนี้ให้ดีที่สุดวันนี้พระอ,อาจารย์ก็ขอบอกให้ญาติโยมนีได้เข้าใจว่าชีวิตคนเรานี้เกิดมาก็ต้องตายนะ ก็จะให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆออือาจจะชัดไม่ชัดบ้างก็ขออภัยด้วยเพราะว่าหนึ่งก็ได้เท่าที่เห็นเพราะว่ามันก็เจ็บบ้างก็อยากให้ญาติโยมได้เห็นกันนะง่ายดีจ้าก็ถึงเวลาที่เราจะต้องปิดเตาเพราะว่าหนึ่งบางเตาบางทีเขาอาจจะมาขอพรุ่งนี้ก็ได้ พอเห็นมีพัดลมมีอะไรหลายหลายอย่างที่ถ่ายวันนี้ก็คือบ้านแสงนภาจ้าของนายเฮ้วก็ได้ทำการก็เสร็จสิ้นก็สมบูรณ์แบบแหละเอาง่ายดีเพราะว่าหนึ่งก็อยากจะให้ญาติโยมได้เห็นกันในประเทศไทยว่าเป็นยังไงมีช่องเป็นยังไงบ้างก็อยากให้ดูกันเรื่อยๆเข้าไปดูข้างในก็ได้โยมเอาง,ง่ายดี ถ้าเป็นพระที่เขาแบบคือชอบวิปัสนาเนี่ยตรงนี้จะดีมากเลยโยมง่ายดีเพราะว่ามันหนึงมันเงียบสงบก็สงท้ายนี้ก็ขอให้โยมจงมีความสุขความเจริญก็ใช้ชีวิตให้ใหมีความสุขเด้อเพราะว่าชีวิตนี้คนเราก็สั้นก็ขอให้เป็นกำลังใจในยุคใหม่ด้วยจรเริญพรเด้อบายบายจ้ะ